Turn it up now. Get it poppin', hot tamale.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะฮะเหมือนเช่นเคยนะครับประหมอแล้วก็น้องแพรในรายการ Bus and Truck TV
ทีวีสำหรับคนรักรถใหญ่นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับรถเพื่อการพาณิชย์และข่าวกิจการพิเศษค่ะ
ก็เหมือนเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งร่วมสนุกนะครับในภาพที่แปลกๆ หรือว่าภาพที่มีการตกแต่งในสไตล์
ค่ะ
Bus and Truck ของเรานะครับผม
แน่นอนที่สุด
สามารถที่จะส่งมาได้นะฮะทาง info@busandtruckmedia.com นั่นเองนะครับผมก็
ค่ะ
สามารถที่จะส่งเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ ไม่จำกัดจำนวนแน่นอนครับผม
ค่ะ
นะฮะ
วันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่แบบเปิดมาเปิดช่องบัส ช่องPSI 65 ปุ๊บ
ครับผม
ตกใจค่ะ บอกอะไรว่ามีอะไรใหม่ๆค่ะ
นะฮะก็ต้องบอกว่าต้องมีอะไรใหม่ๆนิดนึงนะครับ กับเบาะนั่งสุดเก๋แล้วก็ต้องบอกว่าความสบายนี่ระดับสุดยอดนะฮะจากเบาะดำรงสินพาซิสเซ็นเตอร์จำกัดนั่นเองนะครับผม
โอ้โห เรียกได้ว่าจัดรายการไปนี่ก็อยากจะเอนไปข้างหลังแล้วก็หลับไปเลย
ครับผม นะ ฮะก็ต้องแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับเบาะนั่งนี้เป็นเบาะนั่ง VIP นะครับที่ใช้ในรถโดยสาร
นั่งด้วย
VIP ที่มีการตกแต่งให้แบบมีความสบายตลอดการเดินทางนั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับเบาะตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามีการปรับนะครับให้เอนแล้วก็ให้สะดวกสบายในการพิงได้นะฮะตลอดการเดินทางนั่นเองนะครับผม
ค่ะ
โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราก็ประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับกับงาน Bus and Truck 12 นะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับขึ้นทุกทีแล้วกับวันที่ 1-3 พฤศจิกายนนี้นะครับต้นเดือนหน้านั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ที่ไบเทคกรุงเทพ
ก็ ครับผมก็สำหรับในงานนะครับมีทั้งเรื่องของการเป็นโชว์นะครับแสดงสินค้าซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของรถบรรทุกนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของกิจกรรมทัวร์เทคนะครับผม
จัดแสดงแสงสีเสียงอย่างนี้เลย
แน่นอนครับผมเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าผู้ที่มาเข้าร่วมงานแล้วก็มาร่วมประชันแสงสีเสียงตอนนี้ต้องบอกว่าแน่นแล้วนะครับผม
ค่ะ อ๋อเห็นแบบว่ามีรถบรรทุกมาโชว์กระหึ่มตึบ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 อย่างนี้เลยนั่นแหละเออใช่พูดผิด
เป็นรถบัสครับน้องแพรนะฮะ เป็นรถบัสนะครับที่มีการตกแต่งลวดลายทั้งรถพัดลมแล้วก็รถแอร์สไตล์ VIP ด้วยนะฮะ
แล้วก็แบบว่าเห็นแบบว่าเมื่อแบบว่าอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้วก็ยังมีแบบว่าเอามาแบบว่าอ่ะกลเม็ดนิดนิดนิดเอามาแบบว่าเรียกน้ำย่อยกันบ้างแล้วนะคะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าอดใจรอนิดนึงนะฮะเพราะว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับผม
ใช่แล้ว น่าลุ้นว่าปีนี้จะแบบมากี่คันแล้วก็สไตล์ของเขาเนี่ยเป็นยังไง
นะฮะ ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาเข้าสู่ในช่วงแรกของรายการเลยนะฮะคือช่วงของดับเครื่องชมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูรถหัวลากนั่นเองนะครับจากค่ายจีนซึ่งเป็นรถที่เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีจากยุโรปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อจะของอะไรคะพี่หมอคะ
ก็ของบริษัทเอเชียนะครับ
ค่ะ
เอเชีย วีฮิเคิล คอร์เปอเรชั่นจำกัดนะฮะซึ่งเป็นืผู้แทนจำหน่ายของ
อ ม
F.A.W นั่นเองนะครับผม
อ๋อ
ก็สำหรับการเปิดตัวของเขานะครับ
อ่า
F.A.W เนี่ยเขาเอารถทั้งรถหัวลากแล้วก็รถมิกเซอร์มาด้วยนั่นนะฮะ
อือหือมาแบบจัดเต็มเลย
ครับผมต้องบอกนิดนึงว่ารถ F.A.W ตอนนี้นะครับได้เข้ามาตีตลาดในบ้านเราแล้วนะครับอย่างของ
ค่ะ
F.A.W ที่เป็นในเรื่องของตัวโม้ปูนหรือว่าเป็นมิกเซอร์เนี่ยนะ
อื ม
เขาได้เจาะตลาดของกลุ่มอุตสาหกรรมคอนกรีตแล้วด้วย
ค่ะเรียกได้ว่าแทบจะแบบว่าเข้ามาแบบทีละนิดทีละนิดทีละนิดตอนนี้ก็เริ่มที่จะบูมในบ้านเราแล้วด้วยนะคะ
ครับผม นะฮะเพราะว่าสำหรับตอนนี้ F.A.W เขาต้องวางแผนการตลาดที่เป็นระยะยาวเพราะว่าเขาจะรอรับถึง
อ่า
AEC
AEC อ่าค่ะ
ด้วยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับรุ่นที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะฮะก็เป็นรุ่นเขาบอกว่าเป็นรุ่นหัวลากนะครับผม10 ล้อนะครับ
อ๋อหัวลากมาก
380 แรงม้าเครื่องยนต์ CNG
โหน่าสนใจมากๆเลยค่ะพี่หมอคะ
ครับผม ก็ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะฮะต้องบอกว่ามีการตกแต่ง
ค่ะ
ที่เป็นหัวเก๋งเขาเรียกว่าสไตล์ยุโรปนิดนึงเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีของยุโรปมาเพื่อมาปรับแปลงทั้งเรื่องของเครื่องยนต์หรืออะไรมาด้วยนั่นเองนะครับผมโอ้โห
อืม เป็นแบบ modern ค่ะ
น่าสนใจเลยทีเดียว
มากมากมากเลยทีเดียวนะคะกับรถของ F.A.W คันนี้เริ่มอยากจะเห็นแบบ
นะฮะ
สัมผัสตัวเป็นๆของรถอะไรอย่างนี้
ครับผม ก็ต้องบอกนิดนึงนะครับของ F.A.W คันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์เวอร์ฉายนะครับผมซึ่งมี
ค่ะ
380 แรงม้า 4 จังหวะ 6 สูบนั่นเองนะครับผมก็ระบบระบายความร้อนก็เป็นระบายความร้อนด้วยน้ำนั่นเองนะฮะอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทราบถึงรายละเอียดจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าผมมีพูดคุยกับคุณบัญชาปล้องอ้วนนะครับ
ค่ะ
General Manager ของบริษัทเอเชียคอร์ปอเรชั่นจำกัดด้วยนะฮะ
อืม
เชิญเลยครับ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับในช่วงของดับเครื่องชมนะฮะผมพาคุณผู้ชมมาดูนี่เลยครับรถ F.A.W รถหัวลากสมรรถภาพสูงนะครับผม380 แรงม้าแล้วผมตอนนี้ผมก็มาอยู่กับคุณบัญชาปล้องอ้วนนะครับเป็นผู้บริหารของบริษัทเอเชียวีฮิเคิลคอร์ปอเรชั่นจำกัดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับยินดี
ต้องบอกนิดนึงว่ารถ F.A.W คันนี้นะครับเป็นรถ NGV ใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ที่มีแรงม้าถึง380 แรงม้านั่นเองนะครับผม
ถูกต้องครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวให้ยกให้คุณบัญชาแล้วกันช่วยอธิบายรายละเอียดต่างๆของตัวรถคันนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ครับยินดีครับยินดีครับครับอันดับแรกรถคันนี้เรานำเข้าจากประเทศจีนนะครับรถตัวนี้ของเราเป็น CNG แท้นะครับหรือ NGV นะครับเครื่องมันก็คือ380แรงม้านะครับรถเราก็ตัวนี้เองก็เป็น10 ล้อ
ครับผม
จริงเลยนะครับแล้วก็ ตัวรถเองทุกอย่างเราทำมาเพื่อเมืองไทยโดยเฉพาะนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นภายในเนี่ยถ้าเกิดเราดูก็เราได้มาตรฐานทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้เองเรามี cruise control รถเรามี cruise control ด้วยนะครับ
อ๋อ มีคุณผู้ชมครับสำหรับ F.A.W คันนี้ก็ต้องบอกว่ามีเทคโนโลยีของระบบ
ครับผม
Cruise Control ด้วยนะฮะเรื่องของการปรับตั้งความเร็วนั่นเองนะครับผม
ครับผมเรา ใช่ครับใช่ครับเราก็เป็นเหมือนยุโรปเลยนะครับ ก็เราเองก็ไม่ต้องกลัวไม่ผิดหวังครับความเป็น F.A.W นะครับที่เรานำเข้ามามาตรฐานเราเองนี่ก็เหมือนรถยุโรปทั่วไป
อืม
นะครับ ทุกอย่างก็ฟังก์ชันการใช้งาน ถ้าเกิดจะดูรูปลักษณ์ทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดเรามองดูมันจะไม่เหมือนกับทางญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
เราก็จะไม่เหมือนจีนเราจะไปกึ่งๆทางยุโรปนะครับรถเรายอมรับเน้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับ
อืม
เรามีความมั่นใจมากนะครับในการนำเข้ามาครั้งนี้นะครับ วันนี้นอกจากเราจะมีตัวที่เป็นตัว CNC หรือ NGV แล้วเราก็มีดีเซลเข้ามาด้วย
อ๋อฮะ
เรามีครบทุก segment นะครับ เรา มีทั้งหัวลากที่เป็นดีเซลนะครับ มีรถเป็น 10 ล้อที่จะมาทำเป็น dump แล้วก็มี dump นำเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีรถ mix นะครับโอเค
mix คือมิกเซอร์นั่นเองใช่ไหมฮะผม
ใช่มิกเซอร์ใช่ครับรถ mix รถผสมโม้ปูนนะครับโอเคครับเราก็ครบทุก
โอเค
segment ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
ก็ต้องบอกว่ารถ F.A.W คันนี้นะฮะมีเรื่องของการใช้เทคโนโลยีของยุโรปมาผสมผสานนะครับแล้วก็มาเป็นรถคันนี้นี่เอง
ครับผม
F.A.W สัญชาติจีนก็จริงแต่บอกว่าคุณภาพนี้ต้องบอกว่ายุโรปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณคุณบัญชาปล้องอ้วนด้วยนะครับผมผู้บริหารบริษัท
ครับยุโรป ครับผม
เอเชีย วีฮิเคิล คอร์เปอเรชั่นจำกัดที่ให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมรู้จักของรถ F.A.W คันนี้ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ขอขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับผมครับยินดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมพาคุณผู้ชมนะฮะไปสัมภาษณ์คุณบัญชาปล้องอ้วนแล้วก็นำเสนอเรื่องของรถ
ค่ะ
F.A.W หัวลากคันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่สนใจหรือติดต่ออยากจะไปใช้ในธุรกิจขนส่งของตัวเองนะครับสามารถที่จะติดต่อไปได้บริษัทนะฮะทางบริษัทนะครับผม
ค่ะ บริษัท เอเซีย วีฮิเคล คอร์เปอเรชั่นจำกัดค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้รถของ F.A.W เข้ามาบุกตลาดบ้านเรามากแล้วเหมือนกันนะฮะ
ถ้าจะ in trend ก็ต้องติดต่อไปที่บริษัทนี้เลย
ครับผมก็คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับผมสำหรับรายการ
ค่ะ
Bus and Truck นะครับมีคำถามในช่วงของท้ายรายการด้วยนะฮะอย่าเปลี่ยนไปไหนเลยนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ไปชมสิ่งที่น่าสนใจนิดนึงครับ
ใช่แล้วค่ะ
You too, nothing to lose, so let it loose, 'cause the sheep don't sleep like pop.